สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ วันนี้ก็ จะเป็น deck จัด deck ก่อนใครนะกับ กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับนะก็ในชุดของ s-ub06 นะก็ในคลิปที่แล้วนะที่แอดมินทำคลิปรู้ก่อนใครไปนะก็มีการ์ดใบที่ผิดพลาดไปนะครับก็มาพูดแก้ไขกันในนี้เลยแล้วกันนะครับ กับใบนี้นะไม่มีในคลิปที่แล้วนะครับ กับภาคีตะวันอัศนีบาริบารอสนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามโดยความสามารถของการ์ดนะจะทำลายการ์ดคู่แข่งได้ไม่เกิน 2 ใบนะเมื่อการ์ดนี้ตีครับ หากบนสนามของเรามีบัสอยู่ในชื่อการ์ดด้วยเนี่ย นะต้องเป็น monster นะ จะได้ critical บวก 3 แล้วก็ได้ penetrate นะและเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ครับนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้นะก็เอาไว้ตีเปิดกลางได้นั่นเองนะครับ โอเค ส่วน deck นะเดี๋ยวไปดู deck กันนะครับ deck แอดมินเอามาเป็นตัวอย่างนะจาก deck ของกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะที่เป็น เรียกว่าเป็น champion deck ก็ได้นะของที่ญี่ปุ่นนะครับนะในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะก็มีการ์ด promo บางใบนะแล้วมีการ์ดเก่าๆบางใบ การ์ด promo บางใบก็หาไม่ได้แล้วนะก็หาใบอื่นมาลองใส่กันดูได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น deck กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะอันนี้ก็ได้เป็นแชมเปี้ยนนะมีเป็นการ์ด flag 2ใบนะเป็น monster 26 ใบ มีเวท 22 ใบนะมี flag มีใส่ลอตเวอร์ครับนะซาเฟียนะใส่ซาเฟียไว้ 2 ใบนะแล้วก็ใส่ซัสกิครับ 2 ใบนะครับ โอเค นี่ใส่บาลบัสนะดาโกรอยัลร่างนี้นะ2ใบนะครับ มีดาโกรอยัลร่างใหม่นะครับ2ใบนะครับ มีเบอร์โนวารีบีครับใบหนึ่งนะนี่อยู่ในชุดเปิดซองนะของ 07 นะ อันนี้มีไดนาไมต์ไคดูเอลเยเกอร์นะครับ ใส่ไว้ใบหนึ่งนะครับอัลโดอาโทล่านะครับนี้ยังใช้ได้อยู่นะกับท่าไม้ Overturn ที่ทำให้รอดตัวนะ นี่ใส่ไว้ใบหนึ่งครับ นะมิเซเลียครับ Overturn ครับใส่ไว้ใบหนึ่งครับนี่รีบีเนโกบาลุสนะอันนี้ยังไม่มานะครับ อยู่ในชุด SSP 03นะ นะก็ต้องรอไปก่อนนะนี่ตัวอย่างมีมาก่อนแล้วนะครับบาลบัสนะนี่บาลบัส Commander บาลบัสนะครับใบหนึ่งชุด XBT 04นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้นะ ข้างล่างนี้เป็น promo นะ promo ใส่ไปใบหนึ่งหรือว่าหา ใบก็ได้นะ อย่างเช่นเวบีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็วิเนอานะครับนะวิเนอาถูกทิ้งได้จั่วได้ life นะใส่ไปใบหนึ่งครับ โอเคครับโทโมโนชินนี่ใส่ 3 ใบเลยนะ เรียกว่าหายากมากๆเลยตอนนี้ ถ้าทางคิดแอนคิดนะมี reprint ออกมาหรือเปล่านะถ้า reprint ออกมาก็จะดีมากนะ ตอนนี้ก็ แอดมินยังเหลือแบบเป็น นะกล่องเรียกว่า ชุดเก่าอยู่นะ XBT 03นะก็ เหลืออยู่น้อยมากๆแล้วนะ ถ้าใครสนใจช่องชุด XBT 03นะในชุดที่มีโทโมโนชินนะก็ยัง ก็ไปหากดได้นะครับ แล้วก็นี่แกนโลนะใบหนึ่งนะครับ ค้างคาวเหลืองนะค้างคาวเหลืองก็2ใบนะก็หายากเหมือนกันนะแอดมินก็ไม่มี นะอันนี้ตัวใหม่นะบาบิลอสนะครับค้างคาวสีฟ้านะอันนี้ก็ตัวใหม่นะฮะชุด06ครับ แล้วก็เขาดอนรีบีนะนี่ก็ใส่ไปใบหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้ใบจั่วใช่ไหม ชาร์จ นี่เบลบัสนะกาโอนะครับ ใส่ไป3ใบ การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้า3ใบลาวอย เดี๋ยวไปอีกหน้าหนึ่ง ไม่มีพูดถึงโอเคลาวอยนะ ใส่ลาวอยกับใส่ ดาบ ไปดูมาแล้วนะไปดูมาแล้วลาวอยสองใบนะดาบจั่ว แล้วก็นี่โล่นะโล่มังกร2ใบนะ Storm Spirit เนี่ยนี่2ใบ Thunder X Awake ใบหนึ่ง ดาบนี้ นะกุญแจ1ใบนะครับ คู่แข่งเนะ2ใบ Buddy Option เนะใส่ไปหนึ่งแล้วก็ Happy Sun นี่ ไม่ได้ ยังไม่มานะครับนะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่าง52ใบนะมีแฟกลอสด้วยนะครับโอเคก็ลองไปปรับเปลี่ยนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิป ใครนะก็ลองไปปรับ สำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับติชมอะไรหรือว่าคลิปให้แก้ คอมเมนต์บอกได้นะแอดมินขอบคุณ ของทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย